สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเข้าวันที่5กับกิจกรรมที่รักแล้วก็กิจกรรมที่ผูกพันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วนะครับจะต้องเดินทาง ไปที่ บ้านอะคาเดมี่ชมรมลีลาศนะครับของจังหวัดสตูลนะครับผม วันนี้ก็จะไปนะครับ ออกกำลังกายกับพี่ๆออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็ train ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีโปรแกรมนะครับของชมรมลีลาศ ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า ปัดฝุ่นตะลุงเข้าสนิมชาๆนะครับ เหมือนที่เรียนให้ทราบ ก่อนหน้านี้นะครับใน EP ต่างๆนะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็ได้มีโอกาสนะครับสร้างพื้นฐาน นะครับสร้างพื้นฐาน ในการเต้นลีลาศนะครับแล้วก็เฟสที่2เนี่ยในการเต้นลีลาศคู่นะครับแต่เฟสที่3ก็จะเป็นรูปแบบไหนนะครับเป็น ลีลาศ line dance นะครับเพื่อที่ พี่น้องพี่สมาชิกน้องๆสมาชิกและท่านอาจารย์ที่อยู่ในชมรมนะครับจะได้มีความหลากหลายในกิจกรรมของสันลีลาศ นะครับตอนนี้อุปสรรคเรื่องโควิดก็ จากไปแล้วครับตอนนี้เราก็มาเต็มที่กับในเฟสที่3วันนี้นะครับกิจกรรมหลักๆเราก็จะใช้ เรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ทางการคนที่หลังค่อมนะครับเราก็จะต้องทำการยืดเหยียดให้หลังตึงหลังตรงนะครับคนที่มีแฟตหรือมีไขมันเราก็จะต้องลีนไขมันของพี่ๆให้ออกนะครับกล้ามเนื้อคนไหนที่ยังแข็งหรือยังไม่ flexible นะครับตัวนี้ก็ต้องทำการ เอาหลักศาสตร์ของการวิภาคศาสตร์บวกกับวิทยาศาสตร์ทางการกีฬานะครับมาผสมผสานแล้วบางครั้งก็จะต้องมี การเล่นเกม นะครับฝึกสมาธิ นะครับหรือว่ารูปแบบต่างๆแล้วอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่ทำให้พี่ๆสมาชิกท่านอาจารย์ในชมรมนะครับมีความสามารถมีศักยภาพมีพัฒนาการเทรนเนอร์นะครับก็ยินดีที่จะ เข้าไป พัฒนาการตรงนี้ให้กับทุกท่านได้มี พัฒนาการที่ดีแล้วอนาคตทุกท่านเก่งคำว่ามืออาชีพจะไม่ไกลเกินเอื้อมครับ นะครับเดี๋ยวติดตามมันนะครับเกษตร
สำเร็จแล้วครับอาจารย์ต้อย เคยเห็นในวิดีโอไหมครับวันแรกอาจารย์ต้อยอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ครับ โอเคเตรียมบิน เดี๋ยวจะมีช่อง7ของพี่เปิ้ลกับช่อง7นะครับช่อง7ให้ถ่ายเราและช่อง TBS ก็จะถ่ายทำต่อสองกล้องจะรวมกัน จะได้เห็นทุกรวมทุกรวม3 4
เป็นนโมชาชาชา เพลงมาเมาและเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม คลายอารมณ์และฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชาชาชา เต้นเบาๆจิตเบิกบาน มา รื่นเริงสำราญ สนุกสนานให้ใจชื่นชม
เยี่ยม
อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครง
เยี่ยม
เพลงนำบอกให้ฟังสักคำว่าฉันจะทำฉันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจ
เยี่ยม
ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆใจออกทีวี เสียงฉันเหมือนปีตกบอกคนบางกอกที่ก็ยอว่าฉันเสียงดี อย่ามาเลยพี่ชีก็ เกินพี่ ขึ้นมาคุยโม จะโดนอีโตทองดี
3 4 โอเคครับ excellent
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรีบ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องหมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี ฉันตื่นแต่ตอนไก่โหแบกกระบุงลูกโตเก็บส้มโอทองดี มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารข้าวขาวชาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมี คำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอ ทองดี
มีทีมสกิดอาจารย์
เข้าบ้านฟังเขาเล่านิทาน
โอเคเดี๋ยวต่อรอบนี้รอบเดียวแล้วก็ชัชชากลับบ้านครับ
เรียง 3 4
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรีบ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องหมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี ฉันตื่นแต่ตอนไก่โหแบกกระบุงลูกโตเก็บส้มโอทองดี มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารข้าวขาวชาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมี คำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี หน้าฉันนานๆจะแป้งเหงื่อไม่ค่อยแห้งไกลไกลไกลหนี ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวี เสียงฉันเหมือนปี ตกบอกคนบางกอกที่ก็ย่อว่าฉันเสียงดี อย่ามา เลยพี่สีกอละเกินพี่ ขึ้นมาคุยโม จะโดนอีโน ทองดี
สามสี่
โอเคครับ excellent ต่อด้วยช้าๆเลยนะครับแล้วเกิดกลับบ้านกันครับพรุ่งนี้ได้ต่ออีก3ท่าของตะลุง ไหวไหมครับไหวไหมโอเค อาจารย์ไปเลยครับ โอเค จะพักหรือว่าต่อเลยแล้วรอบเดียวพอนะเอาเลยนะรอบเดียวนะสู้ไม่สู้ สู้แบบแดนกินแล้ว ถอนใส่บัวนะครับลืมถอนใส่บัว รอบเดียว